วันนี้อยู่ช่องผมเหมือนเดิมครับหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel นี่ครับมาดูควายวัวควายครับเนี่ยฝูงที่ว่าเขาเพิ่งแสนห้าแสนหกนะครับ นี่ครับ มันก็เลี้ยงมายากนะครับมีฟางมันกินมีหญ้ามันกิน แต่มันจะบอกค่อยอ้วนครับวัวหน้านี้ฝนมันตกยุงมันเยอะ แล้วผมไม่ได้ปล่อยไล่ทุ่ง ผมปล่อยมันอยู่แต่สวนครับตัดหญ้ากินวัวนะตัดหญ้ากินบ่ได้บำรุงอาหารนี่มันบ่อ้วนหรอกครับมันบ่ได้เล็ม คนเนี่ยเรียกเล็มเนาะ มาได้ต้อมเกี้ยงครับเนี่ยวัวกินแล้วก็ต้องเข้าเสาครับ มันนอนเสา ถ้านอนเสามันจะอ้วนครับกลางคืนไม่ค่อยได้นอนครับยุงมันกัดมัน ดูเอาครับ จะอี้จะให้ผมขายลงยังไงราคา ดูไอ้ตบปุ้นนะครับ ตบมุมนั่นแหละ ผมหมื่นสี่ครับเนี่ยดูความสูงมัน ความหล่อมันหมื่นสี่ผมบอกโอ้ทิ้งไว้เนี่ยหมื่นสี่อ่ะ บอกเป็นอย่างครับถ้ามัน ติดสัตว์แล้วเดี๋ยวผมฉีดยาคุมให้มันลงครับเลี้ยงไปก่อน ตัวนี้ก็ติดสัตว์นะครับเนี่ยผมฉีดยาคุมให้ลงเนี่ยตัวนี้ครับที่เขาให้ผมหมื่นหก ดูครับความใหญ่ ไอ้ตัวนี้สองหมื่นครับเนี่ยพ่อวัวผมเนี่ย คุณไปทำเนื้อขายกันไปเข้าโรงฆ่ากันไปขุนขายกัน โหราคาเท่าไหร่ผมบอกโอ้ผมไม่ขาย ราคาขนาดนี้ผมมาขายครับ ขายไปก็แค่นั้นแล้วครับมันมาได้เหลืออย่างนะอย่าค่าฟางค่าอย่างขนาดครับผมมีเครื่องอัดฟางเองมีแปลงหญ้าเองนะ นี่ครับ เขาเป็นสัตว์ครับสัตว์เดรัจฉานแต่เขาไม่หู้นะครับได้กลิ่นอย่างได้อย่างครับนี่ นี่ นี่ครับ เมื่อก่อนต่อขนาดนี้หมื่นกว่าสองหมื่นครับเนี่ย สมัยก่อนครับ โอ้เดี๋ยวนี้ต่อสี่ห้าพันเนี่ยครับ นี่อันนี้แม่ลูกเขา อยู่กับเขา กับมันไปมันบอกหูตีข้าวกัน นี่ครับเป็นน้อยการกันยุ่งกับควายอยู่ฝั่งพุ้นครับเนี่ย ครับควายออกมาครบครับ ผมที่ผมเองนะครับเช่าอีกยังพอแล้วครับถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับก่อนมีนักกว่านี้ครับวัวผมเป็นร้อยร้อย ร้อยสองร้อยตัวครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมหลักๆผมเลี้ยงวัวครับควายเพิ่งมาเลี้ยง ผมขายออกไปช่วงวัวมีราคาอยู่ครับ ผมคนเล่นวัวนะซื้อไปซื้อมาขายไป แต่ไหนที่ขายมาได้หมดเก็บไว้ผมคัดวัวผมเรียกวัวครับผมเรียกวัว โครงใหญ่ นะครับ นี่ผมเอาฟางไว้ให้กินนะครับ นี่หญ้ามันพอครับเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้คนงานไปตัดอีกครับ เพราะพี่ๆไปตัดเถอะ นี่ครับไอ้นี้เขาจะซื้อไปฆ่านะครับเนี่ยไอ้แดนเนี่ย ผมไปถ่ายชีวิตมันมา มันวิ่งขึ้นรถผมไปซื้อวัวตัวอื่นมันวิ่งขึ้นรถครับเขาจะซื้อไปฆ่า นี่ครับอันนี้ก็ลูกในฝูง อันนี้แม่เดิมครับเนี่ย แม่เดิมตั้งแต่ซื้อวัวมาเลยครับเนี่ย ลูกโอ้โหอยู่กับผม โอ้เยอะแล้วครับ นานแล้ว นับบ่ถูกครับลูกมันตอนนี้เกิดมาลูกบ่ค่อยสมบูรณ์แล้วครับเกิดก่อนในลูกมัน เกิดครั้งล่าสุดครับ นี่ครับ อันนี้กับวัวซื้อมาครับ ช่วยลุงซื้อ ดูขนาดนี้ครับผมหมื่นสี่ น้อยครับวัวหมื่นสี่ โอ้โห คนคิดได้ไง ผมก็ไม่จะเดือดร้อนครับเนาะผมไม่ได้เป็นหนี้อย่าง นี่ก็เป็นครับแต่ธกส ก็จะถึงปีครับโอ้ยจะถึงตรง ผมก็หาผมมีเงินเดือนกินอยู่ครับทำงานอยู่มีเงินทั้งเงินเดือนเงินเหมาอยู่ก็พออยู่ได้ครับ ถือว่าเป็นรายได้เสริมอย่างครับงอนะ แต่มันนักจ่ายราคานะครับ โอ้ทีม ผู้บริหารที่ถูกต้องของประเทศนะครับขอเข้ามาดูแลนะครับ ย้ำนะครับราคางัวราคาควายไทย ราคาตกต่ำสุดๆแล้วครับถึงยามวิกฤตแล้ว คุณจะไปมัวแต่แจกเงินอย่างเดียวครับคุณกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเรื่องสัตว์เรื่องเอนะครับ นี่ครับเกษตรกรเขาอย่าตายนะครับชาวไร่ชาวนาคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ ชาวสวน จะตายแล้วครับเนี่ย ครบป่ะกันควายไปครบป่ะพี่น้อยกันแล้วนับควายครับ ควายมียี่สิบกว่าตัว นี่ครับ ดูกันเอาครับ เงินทองก็จะได้ สัตว์เลี้ยงที่เราจะได้เงิน มันใช้เวลาแต่ก็ ถึงว่าแล้วครับเหมือนเก็บเนาะบ่นไปก็ได้เหมือนกันแล้วครับ ถ้ารัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นแล้วก็ช่วยมาดูแลหน่อยครับ เอาครับบ่นไปกันเหมือนกันนะครับฝากติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับวิจารณ์เยอะกับบดีครับเดี๋ยวเข้าตัวครับสวัสดีครับฝากติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับ